กับคำถามในวัยเด็กที่ว่า โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร หากย้อนกลับไปคุณคงนึกเห็นภาพตัวเองรีบยกมือแย่งกันตอบอย่างเสียงดังฟังชัด อยากเป็นครูค่ะ อยากเป็นหมอครับ อยากเป็นทหาร หรืออยากเป็นตำรวจ นั่นก็คือความอยากเป็นความอยากได้ในยุคก่อนของเด็กไทยค่ะ แต่ในปัจจุบันกระแสสังคมได้พัดหมุนเอาอีกหนึ่งอาชีพสุจริตมาเปลี่ยนความคิดเยาวชนและคนรุ่นใหม่ จนตอนนี้กลายเป็นความนิยมอันดับต้นๆ นั่นก็คืองานในวงการบันเทิง ทั้งดารา นักร้อง นักแสดง นิยามก็คือคนเบื้องหน้านั่นเองค่ะอาจเป็นเพราะค่าตอบแทนความเหนื่อยนั้นมีเม็ดเงินที่ได้เป็นกอบเป็นกำได้เร็วและได้เยอะ จึงทำให้เป็นจุดเปลี่ยนความคิดของวัยรุ่น หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่หลายคนว่าอาชีพเต้นกินรำกินนี่แหละที่จะรวยเร็วแรงกระตุ้นให้เด็กอยากเข้าวงการบันเทิงมีมากขึ้นทุกวัน อาจเพราะชื่อเสียงเงินทอง ทุกสายตาชื่นชมเมื่ออยู่หน้ากล้อง สิ่งเหล่านี้อาจทำให้พวกเขาวิ่งหาทางลัด เพื่อส่งตัวเองเข้าสู่โลกมายาอย่างง่ายๆ
เส้นทางลัดมีจริงเหรอผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของโชคมากกว่า
จุดธูปค่ะปักแล้วก็ไหว้พระอธิษฐานจิตเอา มันก็จะต้องไปเจอแมวมองเงี้ยค่ะ เดินผ่านหน้าพี่เอสุภชัยบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ยุคนี้คนจะดังได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์ค่ะ รู้จักใช้ iPhone เก่งๆ ลงรูปในอินเทอร์เน็ต เซ็กซี่โป๊เต้าไต่อะไรก็ตามแต่แบบ ถ้าคุณอยู่ในกระแสเราเป็นนักข่าว เราก็อยากได้ข่าวของคุณอะ
จริงๆแล้วช่องทางนะคะแนวโน้มหรือที่เราเรียกว่าเทรนด์เนี่ยนะคะในการเข้ามาในสู่วงการบันเทิงตอนนี้มันมากขึ้นเรียลิตี้โรงเรียนการแสดงโมเดลลิ่งคือจริงๆทั้ง3ทางมันมีโอกาสหมดนะแต่โมเดลลิ่งเนี่ยเขาจะมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาที่บริษัทต่างๆเขาต้องการหานักแสดงไม่ว่าจะเป็นโฆษณาละครหนังอะไรก็ตามเขาก็จะโทรหาโมเดลลิ่งฉะนั้นถ้าเกิดเราหน้าตาตรงตามที่บริษัทต่างๆโทรเข้ามาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ไปเล่น
ถ้าให้เลือกนะคะ ระหว่างเรียลิตี้โรงเรียนการแสดงแล้วก็แมวมองก็คงเป็นเรียลิตี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่แบบเร็วที่สุดแล้วก็ สังคมยุคนี้ต้องการความเรียวค่ะ ต้องการความสด ทุกคนอยากดูอะไรที่มันแบบเป็นตัวตนที่แท้จริงเรียลิตี้เป็นเวทีที่จะทำให้เราได้เห็นหลาย ๆ คนที่มีความสดแล้วก็พร้อมที่จะเข้าสู่วงการ ถ้าเราเป็นที่หนึ่งเนี่ยผลตอบแทนมันเยอะมาก แล้วก็ดังเร็วมาก ดังนั้นก็เลือกเรียลิตี้ค่ะ
ในส่วนของโรงเรียนการแสดง ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นธรรมชาติที่สุดสำหรับคนที่จะมาเป็นนักแสดง คือถ้าเกิดคุณได้เรียนการแสดงขั้นพื้นฐานมาเนี่ยการไปเล่นเป็นคนอื่น คุณจะไม่แข็งอ่ะไม่ถูกฟรีซไม่ถูกจับไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคนพวกนี้มีโอกาสมากกว่า ผมอาจจะเอาความรู้สึกตัวเองลุกขึ้นมาตัดสินว่าผมสนใจคนที่เรียนโรงเรียนการแสดงถ้ามองในด้านของผมแต่ทั้ง3ทางที่ทั้ง3 choice ที่เราพูดถึงเนี่ยผมว่าคุณก็มีโอกาสไม่ต่างกัน เพียงถ้าเกิดคุณมีใจรักแล้วก็ตามหาฝัน
ทางลัดที่ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าจะช่วยผลักให้เราเข้าสู่วงการได้ง่ายขึ้นจริงไหมหรือเป็นทางลัดที่ดีที่สุดหรือเปล่าหรือหากลองทบทวนอีกครั้งว่าพึ่งทางลัดอย่างที่ว่านี้ได้จริงก็อาจไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมจะเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนกัน
โอกาสของคนมีไม่เท่ากันหรอกผมอยากให้รู้ให้เข้าใจว่าการประกวดมันถ้ามันจบแล้วถ้าคุณเห็นว่าคุณด้อยตรงไหนหรือคุณอ่อนตรงไหนแต่ว่างานที่คุณกำลังมุ่งไปเนี่ยมันต้องการแบบว่า skill ทางด้านนั้นน่ะคุณก็ควรที่จะไปเสริมทักษะกับมัน ดูซะว่าคนที่เขาถูกเลือกไปแล้วเนี่ย เรามีอะไรที่ต่างจากเขาและดีกว่าเขาที่ยังไม่เคยถูกนำเสนอ ก็หามุมอย่างนั้น
คือหลายครั้งค่ะที่ง้อเห็นเด็กบางคนที่หน้าตาดีแต่ทักษะด้านการแสดงยังไม่ดีก็พลาดโอกาสไปส่งไป casting ตามช่องต่างๆเขาก็ยังบอกเด็กยังเล่นไม่ได้อย่างเงี้ยก็เสียดายของถามว่าง้อสนับสนุนเด็กง้อไหมเต็มที่เต็มตัว แต่เราก็ต้องดูอยู่บนพื้นฐานของความพร้อมของเด็กเราด้วยสุดท้ายผลลัพธ์มันก็ขึ้นอยู่กับคุณคุณทำได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณทำได้ดีเขาคนก็เห็น
ด้วยช่องทางที่มีมากขึ้นและขยายพื้นที่ในการจับจองวงการมายาทั้งโมเดลลิ่งโรงเรียนเตรียมความพร้อมด้านบันเทิงหรือการประกวดแต่นั่นอาจจะเปิดกว้างมากเกินจนลืมคิดไปว่ายังมีพื้นที่รองรับบุคลากรที่จะมาคว้าดาวได้เพียงพอหรือไม่เพราะหากไม่คำนึงถึงพื้นที่ให้พวกเขายืนหรือการป้อนงานที่ไม่เพียงพอแล้วแล้วก็อาจจะทำให้วงการบันเทิงกลายเป็นท่อน้ำที่อุดตันก็เป็นได้ค่ะและอาจเป็นสิ่งเตือนใจให้คุณกลับไปทบทวนอีกครั้งว่าควรจะเข้ามาดีหรือไม่
ปัญหาหนึ่งของเวทีเรียลิตี้ก็คือถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้ชนะเลิศแล้วแต่ถ้าเราไม่มีช่องทางในการนำเสนอตัวเองหรือว่าไม่มีละครไม่มีอัลบั้มไม่มีเพลงให้ร้องแล้วเราจะดังไหมมันก็จะเงียบไปคือมันขึ้นอยู่กับว่าสังกัดนั้นเนี่ยมีแรงโปรโมทคนที่มาประกวดด้วยหรือเปล่าแล้วมีคนที่จับจองพื้นที่อยู่แล้วเราก็ต้องไปฟาดฟันกันอีกเยอะแยะมากมายดังนั้น ต้องทำใจอะค่ะถ้าคิดที่จะเข้าเวทีเรียลิตี้ก็ต้องทำใจเลยว่ามัน win-win 50-50 ถ้าดังก็ดังไปเลยถ้าดับก็ค่อยมาว่ากันอีกทีค่ะ
จริงๆแล้วช่องทางในการเข้ามาในสู่วงการบันเทิงตอนนี้มันมากขึ้นแต่ว่าสิ่งที่ตามเยอะตามมาก็คือคู่แข่ง ก็เริ่มเยอะขึ้นคุณภาพก็ต้องแน่นขึ้นพัฒนาความสามารถของตัวเองนะคะไม่หยุดยั้งที่จะเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรียนร้องเรียนเต้นเรียนเล่นละคร3สิ่งนี้ค่ะเป็นศาสตร์ที่ควรเราฝึกฝนพัฒนาได้ การที่จะอยู่ในวงการบันเทิงให้ได้ยาวอยู่ให้ได้และให้ได้ดีเนี่ยนะคะมันมีองค์ประกอบจริงๆถ้าเกิดในหัวของง้อเนี่ยง้อจะคิด2เรื่อง 1เรื่องของการวางตัว กาลเทศะ การเข้าผู้ใหญ่เป็นรู้จักพูด2นะคะก็เรื่องของความสามารถพัฒนาความสามารถของตัวเองนะคะไม่หยุดยั้งที่จะเรียนรู้ร้องให้ได้เต้นให้ได้นั่นคือองค์ประกอบของการเป็นนักแสดงที่ดีนะคะคุณต้องรู้ก่อนว่าอาชีพนักแสดงคืออาชีพไม่ใช่สิ่งที่คุณจะเข้ามาเล่นๆมากอบโกยแล้วก็ออกไป ฉะนั้นถ้าคุณเห็นมันเป็นอาชีพเมื่อไหร่มันถึงจะ pay off มันถึงจะคืนทุนให้กับคุณ
ทุกวันเนี่ยผมว่าดาราเนี่ยใช้ชีวิตอย่างอึดอัดมากที่ไหนก็มีกล้องซึ่งพอคุณเด้งออกคุณอาจจะต้องทำชีวิตคุณพังก็ได้ โดยเฉพาะเด็กๆอ่ะคุณจะเห็นว่าดาราเด็กไม่มีใครรอดอ่ะ การที่เขาคุ้นชินกับการที่ถูกประเคนด้วยแบบสิ่งต่างๆเนี่ยพอวันหนึ่งมันไม่เป็นที่ต้องการนะคนพวกนี้จะรับไม่ได้ความรู้สึกข้างในมันก็จะทำลายตัวเองลงไปก็ต้องหันไปพึ่งยาเสพติดหันไปพึ่ง เพื่อนหันไปทำอยู่ในสังคมซึ่งแบบแย่เพราะฉะนั้นผมว่าเราน่าจะเอาข้อมูลพวกนี้มารวบรวมมาประมวลประเมินว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือตัวเด็กเองเนี่ยว่านี่คือสิ่งที่คุณอยากได้ที่สุดแล้วหรือยัง
ไม่ว่าจะใช้ทางไหนเป็นทางลัด จะเป็นทางรักหรือทางร่วง หรือแค่ทางหลอกให้เข้ามาในวงการบันเทิง อยู่ที่ตัวคุณเลือกเดิน จริงใจที่จะเดินเข้ามา และจงท่องไว้ว่า อย่าได้แต่เพียงมากอบโกย แต่จงให้อะไรกับคนดูและวงการบ้าง เท่านี้นักคว้าฝันอย่างคุณก็อาจจะเจอเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบในม่านมายา